เฮ็ดน้ำตกค่ะ น้ำตกหมูกินกับข้าวเหนียว อร่อยอร่อย ย่างพอมันตกแล้วก็เอามาร่วนร่วนร่วนลวกให้มันสุก จึงค่อยเอามาปรุง เพราะว่า ถ้าบ่ร่วนก่อนแล้วมันดิบ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น น้ำปลา ตามด้วยหอมแดงซอย ผักชีต้นหอม สะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ครบเครื่อง ตามด้วยมะนาว น้ำตก เดี๋ยวต้องเอาหอยโลเอ้ย โอ้ย หอย <laughs> ขอโทษค่ะ พูดผิด เดี๋ยวต้องเอาหอย เอ้ย เอาหอมซอยโรยทีหลังอีก เพราะว่าหมูมันร้อน อันนี้หมูมันยังบ่ทันเย็นดี เอามาปรุง มันก็เลยเฮ็ดให้ผักนี่สลด เดี๋ยวต้องเอาต้นหอมผักชีมาหั่นโรยหน้า ให้มันเขียวๆ หอมข้าวคั่ว บ่ฮู้ว่า บ้านเฮาเขาเจ้าเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดลาบเขาเจ้าใส่น้ำปลาร้าบ่ อยู่กรุงเทพฯบ่เคยใส่เลยค่ะ ใส่แต่น้ำปลา บ่เคยใส่น้ำปลาร้า บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าลาบเฮ็ดน้ำตกเขาเจ้าใส่บ่อยากรู้ไหมคะ สูตรอีสานน่ะ เพราะว่าเฮา บ่ได้อยู่บ้านเนาะ มาตั้งแต่น้อยๆเนาะ กับข้าวอีสานนี่เราบ่รู้จักอะว่าเขาใส่น้ำปลาร้าเบิดทุกอย่างบ่เราบ่รู้ ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดอะ ลาบนี่ต้องใส่อันนั้นบ่ น้ำตกต้องใส่น้ำปลาร้าบ่ อันนี้ผักกินกับเด้อค่ะ มีผักกาดขาว ถั่วฝักยาว มะเขือแตงกวาอยู่ข้างล่างค่ะ ข้าวเหนียวใหม่เด้อค่ะข้าวเหนียวใหม่บ้านเฮาปีนี้อีกแล้วมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวใหม่แซ่บๆอ่อนนุ่ม แซ่บ นึ่งข้าวเหนียวใหม่กินกับน้ำตกหมู เด็กน้อยสั่งปลาหมึกมาค่ะปลาหมึก3กล่อง ปลาหมึกย่าง บ่ทันได้แกะกล่องเลยบ่วิวค่ะยังอยู่ในกล่อง วิวแต่น้ำตกนี่แหละกินกับข้าวเหนียว โอ้แซ่บ รสชาติพอดีเลยปะ เดี๋ยวสิเอาต้นหอมมาโรยให้มันเขียวๆจักหน่อย สวยๆ ข้าวเหนียวใหม่คุยเนาะค่ะ ซิมมันจะค่ำก็ได้วะ ข้าวเหนียวใหม่ ซิมรสชาติมันเบิ่ง แซ่บแล้วเปรี้ยวแล้ว บ้านนี้บ่กินเผ็ดเด้อค่ะใส่บักพริก2ช้อนพริกขี้หนูพริกป่น2ช้อนก็ถือว่าเผ็ดแล้ว บ่มีคนกินเผ็ด แซ่บ จบคลิปไปแค่นี้นะคะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น กินน้ำตกกับข้าวเหนียวใหม่เด้อค่ะมื้อนี้น้ำตกหมูเฮ็ดเอง หมูย่างเองค่ะแต่ว่าหมูนี่เอามาลวนใหม่อีกให้มันสุก ถืกฟักถืกน้ำร้อนผัดผักผัดสลดเบิดเดี๋ยวสิโรยผักชีต้นหอมใส่ใหม่อีกให้มันเขียวๆน่ากินกว่านี้ค่ะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ